สวัสดีจ้าพ้อกันบ่ายๆวันอาทิตย์จ้า กับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า มื้อนี้อากาศก็อ้าวๆจ้าพี่น้อง แต่ว่าแดดก็บ่ค่อยแรงปานใดเพราะว่าคือจั่งทรงฝนสิตก มื้อนี้เราก็มีภารกิจสิมาอั่นปลูกอั่นหอมบัวเลยจ้า เก็บพันธุ์ไว้แต่หลายมื้อแล้วจ้านี่ เป็นหอมบัวเลยจ้า หอมบัวเลยพันธุ์ดั้งเดิมเด้อจ้านี่อั่น อันแตกกอดีจ้า ทนแล้วก็บ่ขึ้นดอกเด้อจ้า พันธุ์ดั้งเดิมนี่จะเป็นบัวเลยที่บ่ขึ้นดอกบ่ลงหัวจ้า ขยายพันธุ์โดยการแยกต้นแยกกอแบบนี้เนาะจ้า อันนี้เก็บมาไว้ประมาณสองอาทิตย์แล้วจ้า บ่ทันได้มีเวลาลงปลูก มื้อนี้ก็เป็นอั่นช่วงบ่ายวันหยุดจ้า ดินก็แห้งแรงจ้าพี่น้องฝนบ่ค่อยตกเลยจ้า ฝนตกตั้งแต่สองสามอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็หายไปเลยเนาะจ้า อันนี้เราก็มาน้ำไว้ มาน้ำพอขุดได้จ้าแล้วก็อั่นมาลงปลูกจ้านี่ก็ปลูกไปได้ส่วนหนึ่งแล้วจ้า มาน้ำไปตั้งแต่มื้อเช้าตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองแล้วจ้านี่ มาน้ำเพราะว่าขุดลงเนาะจ้า แช่น้ำไว้พอขุดลงขุดแล้วก็ก็มาลงต้นจ้านี่ ปลูกอยู่ข้างต้นบักม่วงจ้า อันนี้เป็นบักม่วงเบา ปลูกพอได้รดน้ำบักม่วงไปนำเนาะจ้า อันนี้ก็อั่นผักกินกับลาบจ้า เป็นพื้นที่ข้างเรือนจ้า ตรงนี้ มื้อนี้มีโอกาสว่างพอดีก็เลยได้มาปลูกเนาะจ้า วิธีการปลูกก็บ่ยากจ้า ก็คือจั่งเคยเฮ็ดให้เบิ่งล่ะจ้า แยกกอออกมาตัดใบออกแบบนี้เนาะจ้า แล้วก็เหน็บต้นลงไปเลยจ้านี่ แบบนี้เนาะจ้า เดี๋ยวปลูกเสร็จสิมาอัปเดตให้เบิ่งจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับภารกิจปลูกหอมเลยมื้อนี้เนาะจ้า เหลือพันธุ์อยู่หลายเติบจ้า เดี๋ยวสิไปหาหม้องปลูกต่อเนาะจ้า ส่วนแปลงนี้ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ถ้าอีกสามมื้อเนาะจ้าก็สิมาใส่อั่นปุ๋ยคอกเนาะจ้า ปุ๋ยที่เราเลือกใส่ก็เป็นอั่นปุ๋ยขี้ไก่จ้า ปุ๋ยคอกขี้ไก่ พี่น้องท่านใดสนใจต้นพันธุ์นั่นก็มีแบ่งปันอยู่เด้อจ้า เป็นพันธุ์หอมเลย หอมเลยพันธุ์ดั้งเดิมจ้า พันธุ์ดั้งเดิมก็คือบ่มีดอกเนาะจ้า บ่มีดอกบ่ลงหัว พี่น้องหลายท่านว่าหอมเลยบ้านนั่นพี่น้องมีดอก คันเป็นพันธุ์มีดอกนี่อยู่นี่เอิ้นหอมดอกเนาะจ้า แต่ถ้าเป็นหอมเลยพันธุ์แท้นี่จะอยู่บ้านแอดมินเนี่ยจะบ่มีดอกเนาะจ้า แต่ก็แล้วแต่พื้นที่เพิ่นจะเรียกไปเนาะจ้า จะเอิ้นไปเนาะจ้า ชื่อหอมแต่ละพันธุ์ พี่น้องสนใจพันธุ์นั่นหอมเลยก็มีแบ่งปันอยู่เนาะจ้า สนใจสั่งเป็นชุดก็เข้าไปสั่งในแอปส้มได้เนาะจ้า อยากพูดคุยกันก็แอดไลน์เข้ามาสั่งซื้อกันได้เนาะจ้า ขายเป็นกิโลก็ขายจ้า ช่วงนี้ก็ต้นพันธุ์ก็ขายอยู่โลละร้อยเจ็ดสิบบาทจ้า มีหลากหลายชนิดจ้า มีหอมเลย หอมดอก หอมเขียวน้อย หอมแบ่งเนาะจ้า แต่อันนี้ที่เราปลูกอยู่นี่เป็นหอมเลย นี่ก็ปลูกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าถ้าสามมื้อจั่งสิมาใส่ฝุ่นเนาะจ้า ฝุ่นปุ๋ยคอกขี้ไก่นั่นล่ะจ้า มาน้ำไว้มื้อเช้าเนาะจ้าช่วงบ่ายมาพอจะปลูกได้ก็มาปลูกจ้า แต่ว่าพันธุ์ต้นพันธุ์ที่เราส่งพี่น้องไปจะบ่ได้แม่นพันธุ์ที่เก็บไว้โดนจนแห้งแบบนี้เนาะจ้าก็จะเก็บสดแล้วก็ส่งไปเลยเนาะจ้า อีกช่องทางหนึ่งเนาะจ้าฝากไว้ในเด้อจ้าเพจบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิคเนาะจ้าชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า สนใจต้นพันธุ์ผักก็เข้ามาสั่งซื้อกันได้จ้า แอดไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาก็ได้เนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า